We're about to kick off our tournament in Seoul. A perfect stage for a high-altitude showdown.
โซ กูว่ากูตก map ตายชัวร์
Brought to you by Isolt.
map เนี่ย
<laughs> เอาจริงนะกูยังไม่รู้ map เลยเหี้ย map แม่งกว้างเกินไอ้สัส
Tough Shells, the Powerhouses, the Retros,
เออ
โอ้โห
and finally,
สอง
เหี้ย
the Overdogs.
The Overdogs เหรอ
Let's get into it.
มาเดี๋ยววะทีมเราอะสมทีมไอ้สัสกูบอกเลย
วู้
Powerhouses.
มาแล้วลูกซอง
ไปหนึ่ง
ลูกซองลูกซองใกล้มากอันนั้นลูกซองนะมันแรงกูลืมบอก
ค่อยๆแตก
The Overdogs will need
อ้าว
ปืนเหี้ยอะไรเนี่ย
เออมึงตึกไปละ
<laughs>
เออทำไมมันไม่มาเอง
หนึ่งโยนทิ้งหนึ่งโยนทิ้งหนึ่งโยนทิ้งหนึ่งน่าจะบวกกับอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่
เราไปเอาไหมไป
เนี่ยกูค้ำหัวพวกมันอยู่เนี่ย
เอาโทษทีกูกำลังไป
ได้อะไรเพื่อนได้เลย
ไหนวะ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ติดตึก
โอ้โหเฮียโดนอีกแล้ว
Adversity for the Overdogs.
ไอ้สัตว์
<laughs>
Wipeout.
ไปเอาบีดีกว่าปะ
นั่นดิไอ้กล่องเออแล้วบีไอ้เหี้ยโฮเฮาแม่งชิวเลยสัส
เนี่ยมันยืนเซตของกันเนี่ยของแม่งอยู่คน
กูว่าเราไปเอาบีเหอะไอ้เหี้ย5 วิทันอยู่ไอ้เพื่อน
ไปแล้วไอ้เฮียแค่เอาไปเอเหอะไอ้เฮียเอ้ยมันอยู่ด้านล่างนี่ ด้านล่าง
ไหนวะ
โอ้โหตาย
เหี้ยกูตายกูตกไอ้ซ่า
มันเอาขึ้นมาได้ปะเอ้ยเอ้ย
ไม่ทำ ไม่รู้
โอ้โหตึกขาดไอ้ซนตีน
อ๋อไอ้ เออก็ใช่ไงไอ้เหี้ยแม่งตีนี่ไอ้เหี้ยอ้วน
ยังไม่ทันไอ้เหี้ยเล่นมาจนเหลือครึ่งแล้วยังไม่
Not a stale moment yet,
ทำหาอะไรเลยไอ้เหี้ย
and we just passed the midway. Just what the doctor ordered, another vault.
ไม่มีไม่มี กูได้บอก
The Overdogs have kicked off a cash out.
ต้อง กันต้องเอาให้ได้ว่ะอันเนี้ย
เออต้องเอาให้ได้ ใครมีแก๊สพิษบ้างวะปลาเอาไหมอะไรนะ
เฮ้ย โอ้ยเหี้ยตกใจ
เห็นละเห็นละม่วงอยู่ฝั่งนึงเดี๋ยวกูเล่นให้
โอ้ยเหี้ยมันยิง RPG ลง ตาย
ม่วงม่วงอยู่สวยเพื่อน
ตายตาย
โดนไลท์
We continue with our low gravity event, which Jim tells me
ตายตายหนึ่ง
มันก็ไปเอา
any
สวย
เกมมันเอาเกมมันเอาเกมเอา
revisions to the standard model of physics.
ตาย
Thanks for that, Jim.
ตายเกมสวย
มาชุบก่อนได้ปะมาชุบก่อนได้ปะมาหนึ่ง
มาหนึ่งก่อน
<laughs> ยังโดน
มึงมาดิ
ตาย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 
เหี้ย
ชุบ
เอาตีไปช่วยก่อนเอาตีไปช่วยก่อน
ชุบก
ไอเกมตอนูนี้มันไอตาเกมตอนนี้มัน qualify สองอันไม่ใช่เหรอเราก็ยังเข้ารอบอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่แต่โอเค
กำลังชุบนะ
เนี่ยเรานำแล้วเนี่ยที่หนึ่งแล้วเนี่ย
เอาเหรอ
เราทีมไว้มันไปแล้วเว้ย
โอเคเรางั้นเราเอาโวห้าไปโวห้าเฮ้ย
เออเออเอาขอให้เปิดโวก็น่าจะชนะแล้วเว้ย
An exhilarating match, but now our game is over. An intense match, but the Tough
มา
โอ้โห
Shells just refuse. They're the ones to try and break in the next round.
สีชมพูกูว่า ร้อนอยู่อะ นำมาตลอดเออ
สีม่วงด้วยปะสีม่วงแม่งจะมาเอาเราไอ้
จะมาเอาเราแย่งไม่ได้
And finally, the Overdogs.
The Overdogs The Overdogs
Watch closely, folks. They're ready.
Ready go แถบบีต้องมีดิว่า ครึ่งหลอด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 ช่วยอันหน่อย
ไอสัตว์เรา ตายหนึ่งอาติ
เฮ้ยกูแฟดแบงค์ไอ้เหี้ยโดนตัวเอง
ยังมีตัวนึงขึ้นมาแล้วนะ
<laughs>
อ๋อ อยู่ข้างบนตัวนึงอยู่กับแค่ดาวตัวนึง โอเคตาย
ตายหนึ่งเกม
มีตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
เออ
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากหนึ่ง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 สวยมาก
ตาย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 
ตายทีมไว้ทีมไว้
มันแย่งไม่ได้มันแย่งไม่ได้เราสวนได้เว้ยเราสวนได้เว้ย
เออเออกูรออยู่
มาซ้ายมาช่วยหน่อยช่วยหน่อยสวยตาย
ตายเกม
เยอะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมถ้ามันไม่เอาเราก็เก็บเว้ยจริง มันจะกลับไปชุบเพื่อนปะ
เก็บดิเก็บดิไปไหนดี อุ้ยเอคุมง่ายอยู่เกมเอคุมง่ายเลย
โอ้ยรีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้น
เกมโยนมาก็ได้โยนมาก็ได้
ได้
โอเคเพื่อนสวยเลยเพื่อน แล้วกูอยู่นี่ได้ไงเนี่ยเกม What the fuck
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายตายตายแย่งเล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 ย
ยังไงยังไง มาเร็ว
สวยเพื่อน
เฮ้ยมึงกูกำลังไปหาพวกมึงอ่ะ
ไป
เอาไอ้เหี้ยรวย70,000เฉย
ตาย
For the team to chase down as we
ตายหมดไอ้สัตว์ มาดิไอ้เหี้ย
Round.
Win around in any mode without being eliminated เย้เค
โอ้ก็โถ71,000ไอ้เหี้ยเอาอะไรมาแพ้
<laughs>
71,000ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแล้ว
โอ้ยโอ้ยแล้วเราเจอกับที่211ไอ้เหี้ยมาดิ
ไม่แต่ประเด็นคืออะไรปะไอ้ระหว่างที่มึงแย่งกันเนี่ยกูก็ไล่ฆ่าอยู่
ไม่แม่งไอ้เหี้ยสีส้มมันนัวกับชมพูใช่ป่ะไอ้พวกกูก็ไปตอนที่พวกแม่งจะตายห่ากันหมดแล้วอะ
กู ฆ่าแดงไปสองไอ้เหี้ยโคตรมัน
กูก็เลยกระโดดไปกู้เลย
ส้มแม่งเลือดเหลือหนึ่งแม่งวิ่งอยู่ข้างในไอ้นั่นอะกล่องอะเหี้ยกูบอกอ่ะมึงวิ่งเข้าไปเลยมึงวิ่งเข้าไปเลย barricade ได้ป่ะ
คือ
barricade ไม่จำเป็นเท่าไหร่
เออ
ไฟเกนเน็ตเอาระเบิดแล้วกัน
เออระเบิดได้ระเบิดได้เว้ยระเบิดนี่ไอ้เหี้ยโคตรรักไก่อะระเบิดกูหลายรอบ แล้ว
Okay, folks, it's the big show.
แต่ที่เหี้ย
It's what we've all been waiting for.
กูปารอบสุดท้ายเมื่อกี้กูปาโดนตัวเอง
It's the final round. The Live Wires, Team Wipe.
ไอ้เหี้ย
Now, the Big Splash
มึงต้องมีหล่อนพวกกูบ้างแหละ
versus the Overdogs.
คริสต์มาสทีมนี้อ่ะ ไอ้เหี้ยแ
70,000 ไอ้
Unleash your contestants.
ล้วตัวละครแม่งเหมือนตัวจริงเลยนะเว้ยไอ้คอมแม่งแบบกุมขมับอยู่คนเดียวอะ
โดนเช็ค
เพื่อนเพื่อนเดี๋ยวอยู่บนหัวหมดเลยหัวเดี๋ยว
รอเดี๋ยว ค่อยๆค่อยๆไม่เป็นไร
กูได้หนึ่งกูได้หนึ่งกูได้หนึ่งหนึ่งตาย
สวย อุ้ยเหี้ยมันเผาทิ้งหมดเลยสัตว์สวยมากสวยมาก มันปิดรูทิ้งนะ
ไปสองเพื่อน
อุ้ยสวยเพื่อนเริ่มง่ายไปเริ่มง่ายไปแล้ว
เออกูแอบก่อนแอบอยู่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 มันได้สองกูได้สองเพื่อน
เฮ้ยอยู่หน้ากู ตาย
เมื่อไหร่ต้องชุบเพื่อนอ่ะสวยเพื่อน
ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้เอาไม่ไหวบอก
ไม่ไหวปะ
ไม่ไหวได้ไงวะ มึงดักไม่ให้มันชุบก็พอเว้ย
ตาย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 
สวยไหวปะ
ไว้
ไว้แล้วไปแล้วไปแล้วสวยเพื่อน
Complete team wipe.
อุ๊ย
เจ็บมากอุ้ยไอ้อาร์ตสวยสัตว์
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
กูตายว่ะกูตายนะระวังอย่าตายนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งตัวหนึ่ง
เออ
มันชุบไม่ได้มันชุบไม่ได้ไอ้อาร์ตไม่ต้องชุบกูชุบเอง
สวยเพื่อนมันอยู่ในบ้านสองตัว
มัน
วิ่ง
กูหายตัวก่อน
เจ็บมากมันเจ็บมากเว้ย
ขึ้นไปแล้วตัวหนึ่งวิ่งขึ้น
กูระเบิดเข้าไปกูระเบิดเข้าไปมันเล่นไม่ได้มันเล่นไม่เอ้ยมันแย่งได้ อาร์ตสวย
สวยเพื่อน
ตายตาย
สวย
สวยมากครับพี่สวยเพื่อนเลย
มึงไออาร์ตผลักศัตรูตกตึกตาย
This is exactly what the over.
กูไม่
สอง
กลัววอลนะกลัววอลให้นะเพื่อนนะ
สวยมาก
กูได้หนึ่ง
โอ้ยกูจะตาย กูยิงป้อมให้นะ ยิงป้อมให้ยิงป้อมให้ แล้วมึงปีนไปได้ยังไงอ่ะ
กูได้หนึ่งกูได้หนึ่งกูได้หนึ่ง
สวยมากสวยมากแป๊บนึงนะกูหลงทางอยู่
รออยู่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 
นี่มันวิ่งไปทางซ้ายวิ่งไปทางซ้ายสองตัวเลย เฮ้ยมันปีนขึ้นมา ปีนมาเอากูปีนมาเอากูลงไปแล้วลงไปแล้ว กูยิงตัวฮิวกูยิงตัวฮิวกูยิงตัวฮิวสวยสวย
เจ็บตายดูตาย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 
เฮ้ยช่วยช่วยเพื่อนหน่อย
ตาย
สวยมากอาร์ต
ตาย
สวยมาก
ไม่เกิดเลย
เฮ้ยฟรีฟรีฟรี ตาย
สวยมากเพื่อน ชนะเรา หรือเปล่าวะ
ยังกูพวกกูเอาอีกไง12 นาทีก็12 นาทีอ๋อเหี้ย20,000แล้วนี่หว่า
ไม่เออถ้า20,000ได้มันได้ก่อน
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วขวามาขวามา
ได้เพื่อน
เจ็บมากเจ็บมากกูโดน
คนเอง
ในแคสเลยในแคสเลย ขโมยไม่ทันเว้ยสวย
สวยเพื่อนโต
ตาย ตาย
ไอ้เหี้ย กูอยากจะบอกว่ากูอัดช็อตไออาร์ตชนแม่งลงตึกด้วย กูจะเอาลง
อย่างดี
ไฮไลท์เดอะไฟนอล
เหี้ยก่อนนอนไอ้สัตว์ตึงปี๊
อ๋อ
โอเค
ยี่สิบตายแปดเอง
ประเด็นคือชื่อแม่ง contestant กันหมดเลยกูจะรู้ไหมใครของใครเนี่ย
<laughs> ยังไงก็ต้องไหลว่ะเกมจริงนะ
เมื่อไหร่
มึงอะต้องเล่น light แล้วกูไปเล่น medium
เออ
ไออาร์ตอะเล่นแทงเล่นดีแล้วไอ้สัตว์มึงไม่ต้องเปลี่ยนเลยไอ้เหี้ยมันมีช็อตหนึ่งเว้ยกูยิงบนตึกเหลือหนึ่งเสร็จอยู่ดีอะกูนึกว่าจะไม่ได้แล้วไออาร์ตแม่ง
<laughs>
RPG อัดปั้ง <laughs> หาย
ของจริงโหดจริง
ไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องไปเล่นตำแหน่งอื่นแล้วนะ
เรียมันเนาะ
สาย